เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ฝ่าฟันมาไม่น้อยสำหรับหนุ่มบิ๊กทศพร กว่าจะมาเป็นแชมป์ไมค์ทองคำสามวัย วัยรุ่น งานนี้ความรู้สึกที่ได้เป็นแชมป์เป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กทศพรครับ แชมป์ไมค์ทองคำสามใบประจำวัยรุ่นครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ มันเป็นอะไรที่ประทับใจแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มาถือถ้วยรางวัล อยู่บนเวทีไมค์ทองคำที่อันทรงคุณค่าแห่งนี้ครับ ที่จริงผมถอดใจแล้วครั้งหนึ่งครับ ตอนไมค์ทองคำซีซั่นสิบ
ค่ะ
พอดีได้มีโอกาสไปฝึกงานกับอาจารย์จินี่ภูไทยที่ขอนแก่น อาจารย์ก็เลยพาไปหาประสบการณ์ที่ ซี เจ มอ ไมค์ทองคำออนทัวร์มาที่ขอนแก่นก็เลยมีโอกาสได้แสดงความสามารถตรงนั้น โชว์ได้ดีก็เลยได้เป็นแชมป์ประจำสาขาขอนแก่น เลยมีโอกาสมาอัดเทปที่ Workpoint ครับรายการไมค์ทองคำครั้งแรกที่กลับมาผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่ามันมันเงียบอะไรก็เงียบไปหมด แล้วก็ขาผมก็สั่น คิดอะไรไม่ออกเลย ผมบอกหัวใจตัวเองว่าผมต้องร้องเพลงให้ดีที่สุด เพราะว่ามันคือทั้งหมดของชีวิตของผมครับ
มาจนถึงได้เป็นแชมป์
ครับผมครับผม
อ่าแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมีซิงเกิลแรกของตัวเองแล้วด้วย
ผมก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ
ค่ะ
ว่าเคยเคยมีความฝันว่าอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็มันตรงมันตรงโจทย์ในหัวใจว่าเพลงนี้มันตรงกับกับผมมากๆเลยครับชื่อเพลงว่าอั่นยอมง่ายๆบ่แม่นอ้ายดอกครับผม เนื้อหาประมาณผู้ชายคนหนึ่งที่สู้และไม่เคยยอมแพ้ต่อความรักหรือว่าความฝันครับ
อืมตอนเขาอัดอินไหมเพลงนี้อินไหม
ตอนเข้าห้องอัดผมภูมิใจแล้วก็รู้สึกท้าทายหัวใจตัวเองว่าจะทำได้ไหมมัน
อืม
มันเป็นบททดสอบที่แข็งแกร่งมากๆเลย มันเป็นกำแพงที่สูงมากๆ เพราะว่ามันเป็นเพลงของตัวเองด้วยครับ
อือหือ
ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนด้วยครับ พอได้ฟัง master เสร็จผมโคตรภูมิใจครับ ผม
ค่ะ
มันแบบตรงกับโจทย์ในหัวใจมากๆเลยครับ มันเพราะมากๆครับ
มีโอกาสได้ไปปรึกษาอาจารย์จินนี่ไหม
มีโอกาสครับพอดีได้ไกด์เพลงวันแรกก็ทักไปหาอาจารย์เลย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับ ผมจำเนื้อไม่ได้ครับ <laughs> อาจารย์ครับ ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมายังไง อาจารย์บอกว่าเต็มที่กับมันนะ
อืม
ใส่หัวใจซ้อม
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ให้จริงใจกับเขา ให้จริงใจกับแฟนเพลง ให้จริงใจกับตัวเอง
ค่ะ
แล้วมันจะออกมาดี ในวันที่เข้าห้องอัดจริง ๆ ผมก็ใส่เต็มที่เลยครับ
ใช่ อืมมีท่อนที่ร้องยากไหม
มีครับ <laughs> ท่อนสุดท้ายครับ
มันยากยังไงคะ
มันมันเป็นเสียงสูงครับ ที่อ้ายบ่ยอมง่ายๆก็ย้อนหัวใจ มันหักไผบ่ ได้ อีกแล้ว มันผม มันผมร้องประมาณเกือบสิบรอบเลย แล้วก็ อัดเริ่มแรกแล้วตอนสุดท้ายน่ะ ตอนนี้ท่อนอัดสุดท้ายน่ะมันเพราะว่าพลังมันจะหมดแล้ว
อ่าแล้วตอนนี้คือได้แล้วคล่องแล้วใช่ไหม
น่าจะคล่องแล้ว <laughs> บิ๊กก็ขอฝากผลงานนะครับ เพลงชื่อเพลงว่ายอมง่ายๆบ่แม่นอ้ายดอกครับผม จากช่องทาง YouTube ไมค์ทองคำนะครับ แล้วก็แฟนเพจไมค์ทองคำนะครับ ฝากติดตามเพลงของพวกเราด้วยนะครับ
ให้ยอม ง่ายๆมันบ่แม่นอ้า
โอ้โห กว่าจะเสร็จสิ้นออกมาเป็นเพลงให้เราฟัง ก็ทำเอาหนุ่มบิ๊กของเราหมดพลังกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าอย่าลืมตามไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ
ยดอก แม่นฮักถูกนก แบบเบิดสิทธิ์นับ ลงอีกจากไฟ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
อ้ายก็ยังสิดื้ อหน้าด้านหน้ามึน
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
บ่อวยไปไส
ติดต่อโฆษณาได้ที่
ขอโทษ ยี่ห้อหัวใจยอมอกหักได้
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย